สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านสู่ช่อง YouTube Channel ArjarnSek 5.0 นะครับวันนี้จะมาชวนคุยผ่านมุมมองบรรยากาศเรื่องเศรษฐกิจการเงินโลกนะครับ สำหรับท่านที่ไม่ได้สนใจการประชุมเชิงสัมมนาออนไลน์นะครับสามารถกดข้ามไปในนาทีที่ 3 ได้เลยนะครับจะเป็นเนื้อหารายละเอียดของคลิปนี้นะครับ สำหรับท่านที่สนใจการประชุมเชิงสัมมนาออนไลน์นะครับในเดือนตุลาคม 64 อันนี้เรียกว่าเวอร์ชัน Final Call นะครับการเรียกการเตือนครั้งสุดท้ายก่อนสิ้นปี 64 ก็ดี หรืออาจจะเป็นการเรียกการเตือนครั้งสุดท้ายก่อน Big Crash หรือ The Bust หรือ The Burst ก็ดีนะครับ เพราะฉะนั้นเวอร์ชันนี้นะครับจะมีอยู่ 2 ตอน ตอนแรกจะจัดขึ้นในเสาร์ที่ 9 ตุลาคม 64 เวลาเที่ยง 45 ครับถึง 4 โมง 15 นะครับประมาณ 3 ชั่วโมงครึ่ง กับมุมมองของบรรดากูรูนักวิเคราะห์ต่างชาติที่หลากหลายนะถึงโอกาสศักยภาพของการเกิด The Crash ในปี 2021 เกิดเงินฝืดในสินทรัพย์ทางการเงินและเงินเฟ้อในสินค้าอุปโภคบริโภคได้อย่างไรอะไรเกิดก่อนเกิดหลังนะครับ สำหรับถัดมาคือเสาร์ที่ 16 ตุลาคม 64 นะครับเวลาเดียวกันนะเที่ยง 45 ถึง 4 โมง 15 นะครับ ก็จะพูดถึงสามเหลี่ยมสามมุมนะของการมองผ่าน Fundamental เหตุปัจจัยพื้นฐาน Technical นะครับข้อมูลเชิง สถิตินะครับแล้วก็ Cycle วงรอบจักร แล้วก็ Sentimental นะครับจับทิศทางกระแสนักลงทุนผู้บริโภคแล้วก็ผู้จัดการระบบนะครับนั่นคือธนาคารกลาง นะ ก็พูดถึงว่าโอกาสที่จะเกิด The Great Reset ในทศวรรษ 2020 อย่างเป็นทางการนะครับขีดเส้นใต้ Big Crash The Bust หรือ The Burst นะครับ และเกิด Debt Crisis วิกฤตหนี้สิน และเกิด Debt Deleverage นะครับการปรับลดหนี้สินครั้งใหญ่ได้หรือไม่อย่างไรนะครับ อันนี้เป็นเนื้อหาทั้ง 2 ตอนที่อัปเดตอัปเกรดขึ้นมาจากการประชุมเชิงสัมมนาออนไลน์เมื่อ 1 2 3 เดือนที่แล้วนะฮะ ท่านที่สนใจตอนใดตอนหนึ่งนะครับหรือสนใจทั้ง 2 ตอนเพราะเป็นตอนต่อเนื่องกัน ก็สามารถนะครับทักเข้ามานะครับสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับในไลน์ส่วนตัวผมนะครับ อย่างที่บอกนะครับ หลักการมองของผมยังคง นะในเรื่องของ โอกาสที่จะเกิด crash Big Crash นะครับนะในปี 2021 ประมาณ 80% นะครับแต่เผื่อ 20% ที่ล้นไปในปีหน้า 65 นะครับ ท่านที่สนใจก็ทักเข้ามาในไลน์ส่วนตัวผมนะครับเสก9599 หลักการมองของผมก็คือความไม่ประมาท เตรียมตัวเร็วดีกว่าช้า เตรียมตัวดีกว่าไม่เตรียมตัวนะครับ จึงเล่าสู่กันฟังนะครับสำหรับท่านที่รอตอนที่ 3 ซึ่งเป็นตอนต่อจาก 2 ตอนแรก ต้องบอกว่าต้องรอฮะ เพราะตอนที่ 3 จะพูดถึงเหตุการณ์สถานการณ์ที่เกิดขึ้นตามหลังจาก Big Crash The Bust The Burst นะครับในทศวรรษ 2020 จะเป็นอะไรอย่างไรนะซึ่งผมคิดว่าจะเตรียมเนื้อหานะเสร็จปลายปี 64 ถึงต้นปี 65 นะครับ ก็รอสักนิดหนึ่งนะครับ จับตาดูใน 2 ตอนแรกซะก่อน วันนี้ผมจะมาคุยกันนะครับนะถึง สภาวะนะสถานการณ์นะเกี่ยวกับเรื่องของระบบเศรษฐกิจการเงินโลกในปัจจุบันนะครับ ผมก็พูดถึงเรื่องของทางรอดนะของการ crash และก็ Great Reset นะครับในทศวรรษ 20 นะซึ่งผมจะพูดถึงเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงนะว่าเป็นทางรอด นะถ้าท่านไม่มีเศรษฐกิจพอเพียงและท่านไม่ได้อยู่ในฝั่ง นะที่ รู้เกมนะทางการเงิน นะท่านก็จะเป็นผู้ที่แพ้ เป็นผู้ที่สูญเสีย เป็นผู้ที่ถูกคัดออก นะ ในการเปลี่ยนแปลงตามไซเคิลวงรอบในวัฏจักรรอบนี้นะครับในทศวรรษ 2020 นะซึ่งผมก็มองเห็น ทิศทางการเปลี่ยนแปลงนะครับในระบบเศรษฐกิจการเงินการเมืองสังคม ทั่วโลกนะครับในทศวรรษ 2020 ในช่วง 10 ปีนะครับจึงมาพูดคุยเตือนกันมาตั้งแต่ ปี 2018 นะที่เริ่มต้นทำช่องได้อธิบายปูพื้นฐาน Fundamental นะถึงระบบเศรษฐกิจการเงินในปัจจุบันนะซึ่งเป็นระบบเศรษฐกิจแบบทุนนิยมบริโภคนิยม ระบบการเงินที่ใช้หนี้สินเป็นฐานในการพิมพ์เงินออกมานะบางท่านสงสัยหนี้สินเป็นฐานพิมพ์เงินเพราะอะไรก็บอกว่าจริงๆไม่มีเงิน นะแต่ว่าเอาเงินอนาคตมาใช้ นะโดยการที่ สร้างหนี้สินขึ้นมานะให้คนอื่นมาซื้อหนี้สินของตัวเองนะและบางทีตัวเองก็พิมพ์เงินก็เอาเงินนั้นไปซื้อหนี้สินของคนอื่นถือไขว้ไปไขว้กันมา ทำให้หนี้สินทั่วโลกเนี่ยนะครับเบ่งบวมบานขึ้นเรื่อยๆก่อนเกิดวิกฤตโควิด -19 หนี้สินโลกก็สูงอยู่แล้ว นะพอมาเกิดวิกฤตโควิด -19 นะครับหนี้สินโลกก็สูงมากขึ้นอีก ในขณะที่ GDP โลกเกิดถดถอยนะถ้าจำได้ในปี 2020 นะ GDP โลกเนี่ย ก็ติดลบลงมาประมาณสัก 4% นะ 4-5% นะเพราะฉะนั้นก็เกิดแกปนะช่องว่างนะทางกว้างขึ้นนั่นเอง นะก็จะเกิดนะไอตัว หนี้สินเนี่ยสูงขึ้นขณะที่รายได้ลดลงนะเกิด decoupling จากกันหนักมากขึ้น นะหรือจะบอกว่าเปราะบางมากขึ้นก็ได้นะมีโอกาสที่ไร้เสถียรภาพนะมากขึ้นก็ได้ นะนี่คือสิ่งที่ผมได้ทำคลิปนะพูดมาอย่างต่อเนื่องเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ผมก็ได้พูดถึงว่าคุณกำลังจะถูกทิ้งหรือเปล่านะจากระบบโลกในปัจจุบัน นะการสร้างหนี้สินนะเป็นของคุณแต่การพิมพ์เงินเนี่ยจะกลายเป็นทุนของเขา นะครับเพราะว่าในระหว่างที่เกิดสถานการณ์โควิด -19 เนี่ย นะ ต้องบอกว่า wealth gap นะครับหรือว่าช่องว่างทางความมั่งคั่งแล้วก็รายได้เนี่ย ก็ทางห่างมากขึ้นนะ ในขณะที่เกิดวิกฤตโควิด -19 เนี่ย คนรวยยิ่งรวยขึ้น นะคนจนยิ่งจนลง นะคนรวยก็คือนะคนที่ ไปลงทุนในตลาดการเงินในตลาดทุนตลาดหุ้นเนี่ย ซึ่งได้รับการอุ้มพยุงนะจากธนาคารกลางต่างๆนะในการ ใช้ QE นะเข้าไปซื้อนะสินทรัพย์ทางการเงินนะครับอย่างพันธบัตรรัฐบาลนะครับแล้วก็พันธบัตรเอกชนนะเพื่อหนุนให้ ตลาดทุนตลาดหุ้นเนี่ยนะมันเติบโตไปได้เพราะฉะนั้นคนรวยรวยขึ้นนะครับในตลาดการเงิน ในขณะที่ภาคเศรษฐกิจจริงเนี่ย นะมันเกิดถดถอยในปีที่แล้วจำได้นะฮะ เกิดการ lay off คนนะปลดคนนะปิดกิจการไปจำนวนมาก มันจึงเกิด wealth gap ขยายตัวขึ้น นะคนรวยรวยขึ้นนะจากการเฟ้อในสินทรัพย์ทางการเงินในตลาดการเงิน แต่ภาคเศรษฐกิจจริงนี่ นะครับยังไม่ดี นะก็ได้รับเงินช่วยเหลือ นะจากไอ้นโยบายกระตุ้นต่างๆทางการคลังนะครับเพราะฉะนั้น wealth gap มันขยายตัวขึ้น แล้วเงินที่ไหลไปในกลุ่มคนรวยไปไหน นะต้องตามไม่ทันนะครับนะใครที่ยังไม่ดูคลิปเก่าๆผมนะแนะนำให้ดูก่อน โดยเฉพาะคลิปที่พูดถึงว่าคุณกำลังจะถูกทิ้ง นะจากระบบโลกในปัจจุบันนะการสร้างหนี้สินเนี่ยเป็นของคุณ แต่การพิมพ์เงินเนี่ยจะกลายเป็นทุนของเขา เพราะอะไรครับเพราะว่ากลุ่มคนที่รวยขึ้น แต่กลุ่มคนที่จนลงก็คือชนชั้นกลางและล่างกลุ่มคนที่รวยขึ้นเนี่ย เขารวยใน ตลาดการเงินเนี่ยเขาเงินไปไหน เขาก็เงินไปลงทุน นะในพวกธุรกิจเกิดใหม่ที่เกี่ยวกับเทคโนโลยีที่เกี่ยวกับดิจิทัลที่เกี่ยวข้องกับสตาร์ทอัพ นะที่ใช้ พวกเทคโนโลยียุคใหม่ นะใช้พวก artificial intelligence AI นะใช้พวกlearning machine นะใช้เรื่องของระบบ automation นะครับระบบอัตโนมัติต่างๆนะครับใช้เรื่องของ robot หุ่นยนต์ต่างๆนะเข้าไป แทนคนนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะถ้า คนทั่วไปนะไม่สามารถเข้าใจ นะสิ่งต่างๆที่เกิดปรากฏขึ้น นะไม่เข้าใจ นะการ decoupling นะระหว่าง หนี้สินนะครับกับรายได้ GDP โลกไม่เข้าใจนะครับนะการเกิด wealth gap นะช่องว่างเนี่ย แล้วช่องว่างนี้มันไม่ได้ปิดตัวลงนะครับ เงินทุนที่ไหลไปเนี่ยก็กำลังจะไหลเข้าไปในภาคเศรษฐกิจแท้จริงนะในการเกิดเทคโนโลยี disruption นะครับการทำลายล้างด้วยเทคโนโลยี จะทำให้ชนชั้นกลางและล่างส่วนใหญ่ที่ยากจนอยู่แล้ว ตกงานว่างงานอยู่แล้วอาจจะตกงานว่างงานมากขึ้นนะครับ เพราะอะไรครับเพราะว่าเทคโนโลยีเข้าไปแทนที่คน จะเกิดการตกงานว่างงานขนาดใหญ่นะเพราะฉะนั้นชนชั้นกลางและล่างที่จนอยู่แล้วพึ่งพาตัวเองไม่ได้ คุณก็จะสูญเสียบ้าน สูญเสียทรัพย์สินสูญเสียรถยนต์จากหนี้สิน นะที่คุณเป็นนั่นเองเพราะคุณไม่สามารถจะหารายได้มาจ่ายคืนหนี้สินต่างๆเหล่านี้ได้ คุณก็จะกลายเป็น คนหรือกลุ่มคนที่กำลังจะถูกทิ้ง ในระบบเศรษฐกิจการเงินแบบนี้จากการ disruption ทางเทคโนโลยีแบบนี้ นึกภาพไหมครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณไม่ใช่เป็นกลุ่มคนที่ไปลงทุนในตลาดการเงิน นะแต่ว่าคุณเป็นคนธรรมดาชนชั้นกลางและล่างทั่วไปที่ทำงานบริษัท เพื่อจะแลกกับค่าจ้างแรงงานหรือเงินเดือน นะครับแต่ว่างานของคุณก็จะถูกเทคโนโลยีเนี่ย นะครับเข้าไปแทนที่ถูกหุ่นยนต์เข้าไปแทนที่นะฮะ เรานึกภาพออกไหมครับ นะเพราะฉะนั้นคนที่จะนะอยู่ได้ในระบบนี้จะต้องเข้าใจนะเรื่องของระบบการเงิน การใช้หนี้สินเป็นฐานในการพิมพ์เงินออกมา แล้วก็การเติบโตของตลาดการเงินนี้มันเติบโตขึ้นได้อย่างไร นะครับคุณจะร่ำรวยได้ นะเมื่อคุณอยู่ในฝั่งนะของการเงิน อยู่ในฝั่งที่ระบบนี้นะเขาเรียกว่าพยุงอุ้มชู นะครับอันนี้เล่าสู่กันฟังนะฮะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณต้องการจะ อยู่รอดและไม่ถูกทิ้ง คุณก็ นะจะต้องเข้าใจนะถึงเรื่องของระบบการเงินแบบนี้ที่เรียกว่าหนี้สินเป็นฐานในการพิมพ์เงินขึ้นมา debt based system นะครับไม่เช่นนั้นแล้วนะถ้าเกิดว่าคุณไม่เข้าใจนะเงินนี้สร้างขึ้นมาได้อย่างไรนะคุณมีแต่ว่าเชื่อเขานะในการสร้างหนี้สินสร้างหนี้สินเอามากินใช้บริโภค แต่คุณไม่รู้ว่าเงินนี้สร้างมายังไงแล้วหมุนไปยังไง แล้วทำให้ไอ้เวลแกปความมั่งคั่งเนี่ยมันขยายตัวได้อย่างไร นะครับ คุณจะเป็นกลุ่มคนที่ไม่ได้ประโยชน์จากการสร้างหนี้สินและพิมพ์เงินสร้างหนี้สินและพิมพ์เงินนี้ออกมา จะมีเพียงกลุ่มคนนะที่เข้าใจแล้วไปได้ประโยชน์ นะความมั่งคั่งร่ำรวยจากการสร้างหนี้สินพิมพ์เงินออกมา ที่เรามองเห็นเวลแกปหรือช่องว่างทางความมั่งคั่งที่ถ่างห่างมากขึ้นนั่นเอง นะครับ แต่แน่นอนครับก็จะมีกลุ่มคน นะครับที่รู้เข้าใจระบบเศรษฐกิจการเงินแบบนี้ แล้วก็รู้ด้วยว่ามันไม่เสถียรมันไม่ยั่งยืน นะครับเพราะว่า นะมันไม่มีอะไรในโลกหรอกครับนะที่มันจะเป็นเช่นนี้นะสร้างหนี้สินพิมพ์เงินสร้างหนี้สินพิมพ์เงินขยายเพดานหนี้สร้างหนี้สินพิมพ์เงินไปจนถึง infinity มันเป็นไปไม่ได้ นะครับมันก็ต้องมีวันจบสิ้นของมัน นะเพียงแต่ว่าบางคน นะที่มองระบบการเงินแบบนี้การสร้างหนี้สินพิมพ์เงินแบบนี้เขาจะคิดว่าทำได้ไปเรื่อยๆก็ได้ ซึ่งกลุ่มนี้นะก็จะถูกลบทิ้งออกไปเหมือนกัน นะครับในกรณีที่มันเกิด Great Reset นะเกิดการ ปฏิรูปครั้งใหญ่ นะครับ เพราะว่าเขาไม่คิดว่ามันจะเกิด เพราะเขาออกมาไม่ทันนั่นเอง นะครับแต่ก็จะมีกลุ่มคนที่นะเข้าใจระบบเศรษฐกิจการเงินแบบนี้แล้วอยู่ในตลาดการเงินนะแล้วเป็นที่ออกมาทันก็มี นะที่ออกมาไม่ทันก็มี แต่ผมจะพูดถึงกลุ่มนะที่ผมบอกว่าจะมีโอกาสอยู่รอดปลอดภัย นะแต่ไม่จำเป็นนะครับที่จะต้องอยู่ในตลาดการเงินก็ได้นั่นก็คือต้องใช้เศรษฐกิจพอเพียง เพราะหลักของเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยเป็นหลักของสติปัญญานะเป็นการใช้ทางสายกลาง นะครับดำรงชีวิตใช้สติปัญญาในการดำรงชีวิต นะครับจึงมาชวนคุยกันว่าเราจะเป็นคนกลุ่มประเภทไหนล่ะ นะกลุ่มประเภทที่มองไม่ออกในระบบเศรษฐกิจการเงินแบบนี้เลยว่าเงินนี้สร้างมาได้อย่างไรระบบหนี้สินเป็นฐาน ในการพิมพ์เงินออกมาเป็นอย่างไรไม่รู้นะถึงเวลาเขาคิดว่าปล่อยสินเชื่อให้เครดิตเราไปกินใช้บริโภคไปลงทุนโดยที่เราไม่รู้เลยเกี่ยวกับมัน นะ เราอาจจะ สูญเสียทุกอย่างก็ได้เราจะเป็นกลุ่มคนที่กำลังจะถูกทิ้งก็ได้ นะครับในการเปลี่ยนแปลงนี้นะครับ ในการเกิด disruption แบบนี้นะ หรือว่าเราอาจจะเป็น นะครับกลุ่มคนที่นะเข้าใจระบบเศรษฐกิจการเงินแบบนี้เข้าใจวิธีการสร้างเงินของเขารู้วิธีนะที่ระบบธนาคารกลางนี้เป็นหนุนในตลาดการเงินเราจะสามารถสร้างความมั่งคั่งร่ำรวยในตลาดการเงินได้แต่เราจะคิดว่ามันไม่มีวันที่มันจะ crash หรือ collapse ลงมา เพราะเราจะประมาทนะครับแล้วมันก็เกิดขึ้นวันหนึ่ง เพราะว่าอย่างที่บอกนะครับโลกนี้ไม่มีอะไรที่มันเกิดขึ้นแล้วไม่ดับ นะยามที่มัน crash collapse ลงมาออกไม่ทันนะ เราก็จะเป็นอีกกลุ่มหนึ่งที่ถูก ทิ้งไป นะด้วยความที่ว่าประมาทหรือคิดว่าระบบนี้มันยั่งยืน อันนี้เป็นของจริงอย่างเงี้ย นะแต่ว่าจะมีกลุ่มหนึ่ง นะครับนะที่ออกทันก็มี นะครับแต่อีกมีอีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มที่นะในช่องผมเนี่ยพยายามจะส่งเสริมคือใช้หลักเศรษฐกิจพอเพียง นะตามแนวพระราชดำริ พระราชดำรัสของในหลวงรัชกาลที่9นะครับเศรษฐกิจพอเพียงไม่ได้แบบว่าเฉพาะเกษตรกรรมนะครับในชีวิตประจำวันเราใช้ได้เพราะว่าท่านกำลังพูดถึงการประยุกต์ใช้ทางสายกลาง ในพุทธศาสนานะครับมาใช้เศรษฐกิจพอเพียงนั่นคือทำอย่างไรให้เราดำรงชีวิตนะอย่างมีสติปัญญาอยู่บนความพอดีพอเพียงมีภูมิคุ้มกัน พอประมาณทั้งหลาย นะครับเราสามารถอยู่ได้ฮะ แล้วเราก็รู้เข้าใจด้วยว่าระบบเศรษฐกิจการเงินแบบปัจจุบันเนี่ย ที่เรียกว่าระบบเศรษฐกิจแบบทุนนิยมบริโภคนิยม ระบบการเงินที่ใช้หนี้สินเป็นฐานในการพิมพ์เงินออกมา debt based system เนี่ยมันทำงานยังไง เพียงแต่ว่าเมื่อเรารู้แล้วเนี่ยนะครับเราก็อยู่ให้ถูกฝั่ง ตามที่ผมเล่าให้ฟังนะครับอยู่ให้ถูกฝั่ง อยู่ในฝั่งสินทรัพย์ที่แท้จริงฮะเราต้องมองถึงอรรถประโยชน์นะที่เราจำเป็นต้องใช้จริงๆในชีวิตประจำวันไม่ว่าจะเกิดภาวะเศรษฐกิจเงินฝืดเงินเฟ้อ เราอยู่ได้และสำคัญคือ ไม่จำเป็นจะไม่สร้างหนี้สินนะ เพราะเรามองออกนะครับว่าหนี้สินต่างๆเหล่านี้ มันไม่ยั่งยืน มันเป็นตัวกดถ่วง สร้างภาวะความยากลำบาก การสูญเสียอิสรภาพให้ พวกเรานะครับ มันนี่คือหลักเศรษฐกิจพอเพียงนะคือการใช้สติปัญญารู้จักความพอประมาณ การใช้เหตุผล แล้วก็สร้างภูมิคุ้มกัน นะครับ ถ้าเรามองแบบนี้เข้าใจเนี่ย นะเราก็กระจายสินทรัพย์นะในความเสี่ยงทั้งหลาย นะเตรียมรับมือไม่ว่าจะเกิดเงินฝืดเงินเฟ้อได้ ไม่ว่าจะเกิด Great Reset ในแบบไหน นะแบบที่เกิด การเสียความเชื่อมั่น นะครับหรือศรัทธานะในระบบเนี่ย นะในระดับน้อยๆนะถึงปานกลางนะหรือจากระดับปานกลางถึงรุนแรงหรือรุนแรงมาก นะระบบ เนี้ยนะซึ่งอาจจะเกิด Great Reset ขึ้น นะครับอย่าง น้อยๆก็จะเกิดการ crash นะหรือ big crash ในตลาดทุนตลาดหุ้น หรือถ้าเป็นอย่างปานกลางก็จะเกิด crash big crash หรือ collapse นะครับในตลาดทุนตลาดหุ้นและในตลาดพันธบัตร หรืออาจจะเป็นอย่างรุนแรงก็คือเกิดสภาวะที่คุมไม่ได้ฮะเงินเฟ้อมโหฬาร คนหมดความศรัทธาเชื่อมั่นในระบบการเงินแบบนี้นะครับ อย่างนี้คือสิ่งที่ผมมองเห็นนะครับในการเปลี่ยนแปลงในทศวรรษ 2020 นะครับ เพราะฉะนั้นทางรอดนะครับของการ crash และ Great Reset เนี่ย ก็คือเศรษฐกิจพอเพียง นะครับ หรือว่าท่านจะเลือกเป็นประเภทที่เข้าใจระบบเศรษฐกิจการเงินแบบนี้เข้าใจการสร้างเงินแบบนี้แล้วไปกระโจนเข้าไปเล่นในตลาดการเงิน แต่ท่านต้องออกมาให้ทันนะครับเพราะท่านออกไม่ทัน ท่านก็จะเป็นกลุ่มคนนะที่ถูกทิ้งได้เหมือนกัน เพราะท่านคิดว่ามันเกิดไม่ได้ กับอีกกลุ่มคนประเภทหนึ่งก็คือเขาไม่รู้เลยฮะว่าระบบเศรษฐกิจการเงินนี้เป็นแบบไหน วันๆตื่นเช้ามาเขาไปทำการงานหาเงินทำงานหาเงินเขาไม่รู้เลยว่าเงินที่เขาถือเนี่ยมันค่อยๆด้อยค่าไปอย่างไร จึงเล่าสู่กันฟังนะครับก็ขอให้ฟังพิจารณาก่อนค่อยเชื่อนะครับใครชอบฝากไลค์แชร์นะครับสนใจก็สามารถสมัครติดตามในช่อง YouTube Channel อาจารย์เสกนะครับขอขอบคุณทุกไลค์แชร์ติดตามนะครับท่านนี้ต้องการสนใจนะครับร่วมสนับสนุนก็ตามบัญชีนี้นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ